ราชาอินทรีปีกฟ้ารวมไปถึงสัตว์อสูรตัวอื่นต่างก็มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าแม้แต่กวนซังชินก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยความสงสัย เจ้าแมลงเจ้านกขนยุ่งอย่าลืมสิว่าพวกเราเป็นใครจิ้งจอกพันหน้ามองไปยังทั้งสองและแสดงสีหน้ามั่นใจออกมา ทั้งเขตมืดคืออาณาเขตของพวกเราในเขตมืดนั้นมีทรัพยากรมากมายที่เราสามารถใช้ได้เมื่อได้ยินแบบนั้นราชามังกรแดงและราชาอินทรีปีกฟ้าก็ตาเป็นประกายขึ้นมา อันที่จริงวิธีนี้ก็ง่ายมากๆคนทั่วไปก็คิดออกแต่ราชามังกรแดงและราชาอินทรีปีกฟ้าอยู่ในเขตมืดมานาน วิธีคิดจึงต่างจากมนุษย์ทั่วไป ดังนั้นทั้งสองจึงคิดไม่ถึงวิธีนี้ตราบใดที่มีเวลาแม้ว่าจิ้งจอกพันหน้าจะไม่พูดมันออกมาแต่พวกมันก็สามารถคิดวิธีนี้ออกมาได้ ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะเข้าใจในสิ่งที่ข้าจะบอกจิ้งจอกพันหน้าหัวเราะออกมา ใช่เราแค่ต้องเอาทรัพยากรในเขตมืดมาแลกเปลี่ยนกับมนุษย์และเราก็จะได้เงินจำนวนมากเขตมืดนั้นกว้างใหญ่พื้นที่มันกว้างยิ่งกว่าอาณาเขตของอาณาจักรโจเสียอีกลองคิดดูว่ามันจะมีทรัพยากรมากมายเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นทุกที่ยังมีสมุนไพรงอกออกมาตลอดปีแม้ว่าทั้งอาณาจักรโจจะใช้มันแต่ก็ไม่มีทางจะใช้หมด งั้นเราเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปหรือน้ำเสียงของราชามังกรแดงฟังดูตื่นเต้นอย่างมากพร้อมกับเผยรอยยิ้มออกมา ฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยมันเป็นเรื่องตลกทั้งทั้งที่พวกมันอยู่ในเขตมืดแต่ก็ยังพากันกังวลเรื่องเงิน ราชาอินทรีปีกฟ้าก็ยิ้มออกมาเช่นนั้นพวกเราก็ถือว่าเป็นพวกที่รวยที่สุดหรือข้าจำได้ว่ามนุษย์เรียกพวกที่มีเงินเยอะว่าเช่นนั้น มันมองไปที่กวนซางชินท่านกวนเจ้าคือมนุษย์และเจ้าน่าจะเข้าใจเรื่องเงินทองของโลกมนุษย์มากกว่าพวกเราในความเห็นของเจ้าแล้วพวกเราถือว่าร่ำรวยในระดับไหนของอาณาจักรโจวะ ด้านความฉลาดแล้วราชาอินทรีปีกฟ้านั้นดีกว่าราชามังแกรงแต่มันไม่ได้เข้าใจโลกมนุษย์ไม่งั้นแล้วคงไม่ถามคำถามแบบนี้ออกมา เมื่อเห็นสีหน้าสงสัยของราชาอินทรีปีกฟ้าราชามังกรแดงและจิ้งจอกพันหน้าสีหน้าของกวนซางชินก็บิดเบี้ยวไป ระดับไหนหรือ กวนซางชินอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเมื่อคิดถึงพื้นที่กว้างใหญ่ของเขตมืด ราชาทั้งสามยกโทษให้ข้าด้วยที่ไม่อาจจะตอบคำถามของพวกท่านได้เพราะความร่ำรวยที่พวกท่านมีนั้นมันมากเกินไปและมันก็เกินกว่าที่ข้าจะคาดเดาได้ เขตมืดนั้นมีทรัพยากรมากมายและมันมีทรัพยากรหายากที่ไม่อาจจะวัดได้ด้วยเงินด้วยยิ่งไปกว่านั้นด้วยจำนวนมหาศาลของของพวกนั้นแล้วกวนซางชินจึงไม่อาจจะคิดคำนวณได้ ราชาอินทรีปีกฟ้าคิ้วขมวดเหมือนกับไม่พอใจในคำตอบของกวนซางชิน แน่นอนข้ารู้ว่าเรามีความร่ำรวยมากมายแต่ข้าอยากรู้ว่าเราอยู่ระดับไหนกันราชาอินทรีปีกฟ้าพูดขึ้น ไม่ว่าจะแย่แค่ไหนแต่เจ้าก็ต้องบอกเราในอาณาจักรโจแล้วหากจัดลำดับดูมันจะมีกี่ระดับกันรู้เขารู้เรานั้นเป็นข้อได้เปรียบราชาอินทรีปีกฟ้าต้องการรู้สถานการณ์ของตนเองเพื่อที่จะได้ทำการตัดสินใจที่ถูกต้องได้ กวนซางชินเงียบไปสักพักและยิ้มออกมาอย่างขมขื่นราชาทั้งสามท่านประเมินความร่ำรวยของตนต่ำเกินไปแล้ว เขาสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นมาด้วยเสียงที่สั่นเทาท่านทั้งสามแต่ละคนถือว่าร่ำรวยมหาศาลข้ามั่นใจว่าในอาณาจักรโจแล้วไม่มีใครเทียบได้แม้แต่ท้องพระคลังของอาณาจักรก็ยังมีไม่ถึงหนึ่งในสิบที่พวกท่านมี บอกเลยได้ว่าเจ้าแห่งเขตมืดทุกตัวถือว่าร่ำรวยเป็นอย่างมาก เงินทองที่พวกเขามีนั้นถือได้ว่ามากมายมหาศาลแม้จะเทียบกับราชวงศ์โจก็ตาม อย่าพูดถึงแค่อาณาจักรโจเลยหากมองทั้งทวีปป่าเงินทองที่ท่านทั้งสามจะมีได้นั้นก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งกวนซางชินพูดออกมาด้วยสีหน้าจริงจัง ดังนั้นพวกท่านทั้งสามจึงถือว่าร่ำรวยที่สุดในทวีป แน่นอนว่ากวนซางชินไม่ได้นับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งพวกอื่นที่อยู่ในเขตมืดยังไงสัตว์อสูรพวกนั้นก็ไม่ได้เข้ามาในโลกมนุษย์ด้วยและเป็นธรรมดาที่จะไม่นับรวมไม่งั้นแล้วคงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทั้งสามตัวนี้อยู่อันดับหนึ่ง เมื่อได้ยินแบบนั้นราชามังกรแดงก็ตาเบิกกว้างทันทีพวกเรารวยที่สุดอย่างนั้นหรือ เงินทองที่มันมีนั้นสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย